บทบาทของสื่อมวลชนในปัจจุบัน นอกจากการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแล้ว ยังทำหน้าที่ขับเคลื่อนสังคมผ่านการตรวจสอบติดตามความเป็นไปของสังคม โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของรัฐสื่อมวลชนที่เข้มแข็งจึงเป็นกลไกสำคัญต่อการยกระดับสังคม แต่ถ้าหากสื่อมวลชนไม่ได้ทำหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็น ย่อมส่งผลเสียตามมาเช่นกันด้วยเหตุนี้จึงต้องมีกระบวนการเฝ้าระวังสื่อภาคประชาชนเพื่อสะท้อนการทำงานของสื่ออย่างเป็นอิสระจากรัฐ ต้นปี 2548 โครงการศึกษาเฝ้าระวังสื่อ และพัฒนาการรู้เท่าทันสื่อเพื่อสุขภาวะของสังคม หรือ Media Monitor จึงเกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูลป้อนกลับต่อการทำหน้าที่ของสื่อ พัฒนาข้อเสนอเกี่ยวกับข้อกำหนดจริยธรรม หรือแนวทางการนำเสนอเนื้อหาของสื่อ ยกระดับความเข้าใจด้านสื่อ หรือ media literacy และสร้างค่านิยมที่เหมาะสมต่อสังคม ตลอดจนเป็นฐานข้อมูลเนื้อหาเพื่อสนับสนุนการวิจัยด้านสื่อมวลชน กระทั่งปัจจุบัน Media Monitor ได้ทำหน้าที่เฝ้าระวังสื่อมาแล้วกว่า 4 ปี พร้อมทั้งมีผลการศึกษามากกว่า 40 เรื่อง โดยเฉพาะประเด็นด้านการเมือง ที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับการรายงานข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองในแต่ละช่วงเวลา เช่น การเลือกตั้ง การจัดตั้งรัฐบาล รวมถึงการรายงานข่าวเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง นอกจากนี้ Media Monitor ยังได้ศึกษาประเด็นที่เกี่ยวกับการทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะของสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็ก รายการเกษตร รายการสุขภาพ ข่าวเศรษฐกิจ รายการอาหาร ความรุนแรงในละคร รวมถึงโฆษณาในรายการโทรทัศน์ นอกจากการศึกษาเฝ้าระวังการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนแล้ว อีกภารกิจหนึ่งของ Media Monitor คือการทำงานร่วมกับเครือข่ายทางสังคม สถาบันการศึกษา รวมถึงองค์กรวิชาชีพสื่อ กระทั่งก่อให้เกิดการพูดคุย สร้างความตระหนักและเข้าใจในบทบาทหน้าที่การทำงานของสื่อ ทั้งในมุมมองของบุคคลทั่วไป นักวิชาการ ตลอดจนผู้ที่อยู่ในวงการวิชาชีพสื่อ พร้อมทั้งดำเนินกิจกรรม เพื่อขยายการเรียนรู้ เรื่องการรู้เท่าทันสื่อในวงกว้างมากขึ้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมาจนนำไปสู่การจัดตั้งมูลนิธิสื่อมวลชนศึกษาเพื่อเป็นสถาบันทางสังคมที่อิสระทำหน้าที่ศึกษาและเฝ้าระวังสื่อพร้อมทั้งดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยพัฒนาบทบาทหน้าที่และแนวทางการดำเนินงานของสถาบันจากองค์ความรู้วิธีวิทยารวมทั้งทักษะด้านการเฝ้าระวังสื่อและพัฒนาการรู้เท่าทันสื่อ
แต่ผมก็เห็นว่าก็เป็นสิ่งดีนะเพื่อที่เห็นว่าสังคมปัจจุบันสังคมยุคใหม่เนี่ยสื่อก็เป็นส่วนของสังคมที่ควรจะต้องถูกตรวจสอบด้วย แต่ในทางปฏิบัติเราก็ยังเห็นอยู่ว่าสื่อก็เหมือนเดิม
ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะประมวลแล้วก็มาวิเคราะห์ได้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาได้ยินในวันเนี้ย ข่าวนี้เนี่ย ได้รับ ข้อมูลในหลายๆมุมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ไม่ได้เกิดการชี้นำไปทางใดทางหนึ่งโดยเฉพาะ
การศึกษาการนำเสนอข้อมูลข่าวสารมันชี้ให้เราเห็นว่าตรงไหนเป็นข้อบกพร่องหรือว่าตรงไหนยังขาดไปสำหรับสื่อที่จะต้องนำเสนอข้อมูลที่สำคัญไปสู่สาธารณชนนะคะ
Media Monitor เนี่ยทำงานโดยไม่ต้องขึ้นกับใครเนี่ยมันก็ทำให้เราสบายใจได้อย่างว่า สิ่งที่คุณวิจารณ์มาหรืออะไรมาเนี่ยเราควรจะรับฟังเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็น กลางแล้วก็ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ถามว่าควรจะมีหรือเปล่าต้องตอบว่าจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับทุกวันนี้เรากับสื่อเราลงมาคลุกอยู่ในสนามเดียวกันใช่ไหมผู้ชมกับสื่อนี่คลุกอยู่ในสนามเดียวกันนี่มองไม่ออกนะว่าอะไรเยอะอะไรน้อยใช่ไหมแต่ถ้ามีคนหนึ่งคอยเฝ้าดูอยู่ข้างนอกแล้วบอกว่าไอ้นั่นมากไอ้นั่นน้อยเราควรจะต้องทำยังไงมันส่วนหนึ่งมันทำให้สังคมได้ตระหนักไง
ทั้งหมดคือบทบาทของโครงการศึกษาเฝ้าระวังสื่อและพัฒนาการรู้เท่าทันสื่อเพื่อสุขภาวะของสังคมหรือ Media Monitor ที่ได้สะท้อนสิ่งที่สื่อมวลชนนำเสนอต่อสังคม โดยมุ่งหวังให้สื่อได้ทำหน้าที่อันจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมมากที่สุดดังปณิธานที่ว่า เฝ้าระวังสื่อ เพราะสื่อเฝ้าระวังสังคม